ตั๋วการบินไทยส่วนมากก็คือราคาโหดนะ อย่างอันเนี้ยเอจ่ายมาแบบ เกือบแสนนะ one way คือถ้าไปสู้กับพวก Middle East Airlines นี่เทียบไม่ติดเลย Royal Spa คือไม่มีแล้วนะครับ คือเจเล้งไปแล้วเรียบร้อย ตัด cost เยอะมากเพราะดู Amenity Kit ดู cheap มาก บินวันเกิดพอดีก็เผื่อจะได้อะไรเก๋ๆจาก Hermes
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน สามโลก รีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนหลีสนแตดใดๆทั้งสิ้นค่ะได้ดูรีวิวแบบว่าของการบินไทยอย่างเงี้ยมาหลายคนมากและส่วนมากก็คือด่าสาบส่งกันสุดฤทธิ์สุดเดชอะไรเงี้ยแต่เป็นคนไม่ค่อยเชื่ออะไรไงถ้าไม่พิสูจน์ด้วยตัวเองก็พอดีมีโอกาสนะครับกำลังจะบินกลับจากเมืองไทยนะครับกลับไปที่เยอรมันโดย Business Class ของการบินไทยเราจะมารีวิวให้ดูว่าล่าสุดเป็นยังไงตามสไตล์รีวิวแบบจริงใจสไตล์เอ็ดดี้นะคะไปดูได้เลย
First impression เข้ามาก็คือเราเข้ามาเนี่ย คือมันจะมีป้าย airline ใหม่ที่ชื่อว่า Zip Air เราก็งงนิดนึงว่าแบบเฮ้ย หรือว่า เราหาที่เช็คอิน Business Class ไม่เจอเราก็ถามพนักงานว่า เออโทษนะครับแบบบินไปแฟรงก์เฟิร์ตเงี้ยเช็คอินตรงไหน ก็หน้าตาเราอาจจะดูแบบไม่แพงอะไรเงี้ยเขาเลยไล่ไป row H row J ซึ่งเดินไปประมาณแบบหนึ่งนาทีอะไรเงี้ยซึ่งพอไปที่นั่นพี่เขาก็บอกอ๋อถ้าเป็นเช็คอิน Business Class เงี้ยมันเช็คอินช่องช่อง A ได้เลยอะไรเงี้ยแต่พี่เขาก็น่ารักอะไรเงี้ยเราบอกว่าเรากระเป๋าเราเยอะไงขี้เกียจลากไปลากกลับอย่างเงี้ยบอกเช็คอินตรงนั้นได้ไหมครับเช็คเช็คอินตรง eco ก็ได้อะไรเงี้ยเขาก็เออรับไปแล้วก็หาที่นั่งให้บริการดีมากอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าแต่เวลามาขึ้นให้เดินย้อนกลับมานิดนึงเพราะว่าจะเข้า fast track ข้างหลังได้เลย จะได้ไม่ต้องไปแบบเบียดเสียดนะ เพราะว่าเพราะว่าปกติอะหลาย ๆ ครั้งก็คือบิน economy แล้วมันก็เออคนไปตบตีกันอะคนเยอะมากก็เดี๋ยวมาลองดูแล้วกันนะ เพราะว่าเออ จะยังไงนะครับ ไปดูกันเลยนี่นะครับบริการแรกของผู้โดยสารที่ถือที่นั่งคลาสแบบ Royal Silk กับ First Class อย่างเงี้ยมาก็เห็นปะ ช่องเช็คอินคนก็จะไม่ค่อยมีก็คือจะสบายๆ เหมือนเราซื้อความสะดวกสบายจริงๆอะไรเงี้ย แล้วก็เข้า fast track ซึ่งปกติถ้าเป็นบิน eco เงี้ย ซึ่งเราบินประจำ คนจะประมาณแบบพันล้านหมื่นล้านแสนอะไรเงี้ย ก็คือต้องรอนานอะไรเงี้ย แต่นี่ก็คือไม่มีคนอะไรเงี้ย แต่ประสบการณ์อันเนี้ยคือเราโดน take away ไปจากพนักงานคนหนึ่งแล้วกัน ซึ่งเราก็ เออ ถือว่าถามว่าน้อยไหมก็น้อยนิดนึงนะ ที่แบบเขาไม่ได้ถามเราเลยว่าแบบเฮ้ยเราบินอะไรอย่างเงี้ยก็ไล่เราไปที่ row H row J ซึ่งการเช็คอินแบบโดยพนักงานที่แบบว่า train มาเพื่อเช็คอิน business อะไรเงี้ยเราไม่ได้รับอย่างเงี้ยแต่ว่าน้องที่ที่ดูแลเราที่ตอนเช็คอิน economy ก็คือน่ารักมาก อันนี้เราไม่ complain แต่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องเดินไป first impression โดนหักคะแนนละเป็นหนึ่งคะแนนจากเราที่แบบ ถามนิดนึงว่าบินชั้นอะไรคะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบดูจากหน้ากูอย่างเดียวว่าแบบหน้ากูไม่น่าจะบิน business ประโยชน์ขั้นที่สองนะครับที่จะได้ก็คือการได้เข้าไปเลาส์นะครับก็คือจะมีอาหารเช้า มีอาหารกลางวัน มีอาหารเย็นก็แล้วแต่เวลาที่บินเอสบิน flight บ่ายหนึ่งก็เดี๋ยวคงเข้าไปกิน breakfast ข้างในนะครับ ลิงสองตัวมาไปด้วยโอ้ยตายละ น่ากลัวมากเลยทั้งสองตัวเลยเนี่ย
เห็นนี่เห็นในตัวนี้ตัวเล็กเนี่ย
เออเต้นแรงๆเต้นแรงๆเออ เออ เออ เอาสิ ใครจะรับเลี้ยงบ้างนะคะ เอาไปเลยค่ะ พี่สาวไม่เลี้ยงแล้วค่ะ เลี้ยงไม่ไหว ในส่วนของ Fast Track นะครับ ก็คือเดินเข้ามาปุ๊บ มันจะมี First กับ Business นะครับ ช่องแรก ไม่มีพนักงาน ช่องที่ สอง เป็น Crew Member มีพนักงานนั่งอยู่ แล้วก็ล็อตที่สามล็อตสุดท้ายนะครับ เป็น Economy เขาก็เหมือนพนักงานข้างหน้าเขาก็ไล่เอ็ดไป ที่ Economy เอ็ดก็บอก อ๋อ ผมบิน Business ครับ เขาบอกว่านั่นแหละให้ไปตรงนั้น แต่มันเป็น flight Economy ซึ่งฝรั่งอ่ะเดินมาหลายคนมากอ่ะเขาก็ไม่ยอมเข้า เข้าใจปะเขาก็จะไปเข้าไอ้ช่องที่มันเป็นป้ายเขียนว่า Business กับ First อะไรเงี้ย ซึ่งเออการ management ก็คืองงมาก งงแบบว่าอะไรวะอีมันมีฝรั่งคนหนึ่งก็คือเขาไม่ยอมเว้ยเขาไม่ยอมฟังเขาบอกว่าอันนี้มันเป็น Economy เขาจะไม่เข้าเขาก็เลยเดินกลับไปตรงช่อง Business กับ First และสรุปพนักงานก็เลย ให้นางอะผ่านก็ติดป้ายอย่าให้เขางงสิวะเราเราก็งงว่าทำไมเขาติดป้ายงงจังพอออกมาจาก
นี่นะครับ
Fast Lane เนี้ยเรามาที่ Royal Orchid Prestige Lounge นะครับพอดีเอ่อดูรีวิวมาเขาบอกว่าอย่าไปเข้าเราที่ wing เพราะว่าเราตรงเนี้ยเก๋สุดแล้ว แล้วก็มี Royal Orchid Spa ด้วย ถ้าใครอยากจะนวดหรืออยากจะเมื่อยอะไรเงี้ยก็ให้ลงไปนวดได้นะ แต่ว่าคือพนักงานที่เช็คอินอ่ะเขาไม่ได้บอก information อะไรพวกนี้เลยเว้ย เราดูมาจากรีวิวทางนั้นเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าเออจริงๆเป็นเป็น information ที่ควรบอกนะ Thai Hospitality โรงแรมหรูๆในประเทศไทยอ่ะมีเก๋ๆเลิศๆหลายที่เลยนะ แต่อันเนี้ยเป็นหนึ่งในที่พนักงานอ่ะ fail to deliver ให้กับลูกค้าว่าเขามีสิทธิ์อะไรบ้างอะไรเงี้ย คือมันควรบอกนะ อย่างเอเเรียน Hotel Study มาตอนลูกค้าเช็คอินมาอย่างเงี้ยเราจะบอกหมดเลยสปาอยู่ตรงไหนมี facility อะไรบ้าง เราก็จะแจ้งให้ลูกค้าฟังคร่าวๆเกือบทุกคนอ่ะเออให้ได้รับประสบการณ์อะไรเงี้ยแต่นี่ก็คือไม่ได้มีการ inform เลย ถ้าเราไม่ได้ดูรีวิวมาก่อนเราก็จะบงนิดนึงนะคะรีวิว
จะมารีวิว
Royal Prestige เราให้ดูนะครับ เอ่อบอก trick นิดนึงนะครับว่ามามันจะมีสปาด้วยให้ไปจองคิวที่สปาก่อนนะครับ เพราะว่าคนที่นั่ง first นั่ง business เนี้ยจะได้นวดฟรีครึ่งชั่วโมงนะครับ เสียดายที่สปา Royal Spa คือไม่มีแล้วนะครับ คือเจเล้งไปแล้วเรียบร้อย แต่ว่าอาจจะมีกลับมาใหม่นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือไม่มีนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายเราให้ดูแล้วกันนะ อันนี้เป็นฝั่งที่เขาทำใหม่นะครับ ก็สวยหรู มีความเป็นต้นไม้ มีความเป็นธรรมชาตินะครับ อุ้ยแอบใหญ่พอสมควรเลยนะ คล้ายๆเราของ Emirates ที่ดูไบเลยอ่ะ นี่ก็คือวิวนะครับจาก Lounge อันนี้ก็ถ่ายอาหารให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง มีสลัดบาร์ มีแซนด์วิชตอนเช้า
มีพวก pastry นะครับครัวซองครัวซอง อารมณ์แบบอาหารตามโรงแรมอะ เอฟ ซี เนี่ยมีซาลาปงซาลาเปาด้วยนะครับขนมจีบซาลาเปาหน้าอย่างนี้ก็ขนมจีบซาลาเปาสินะมีแพนเค้ก ผัดผักอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเอ็ดว่าเอ็ดกินกาแฟดีกว่า
มี breakfast เมนูด้วย อ่า มีอะไรบ้าง อ๋อ มีไข่เจียว ไข่คน โจ๊ก ไก่ก้อน นี่ อยากกินโจ๊กแต่โจ๊กหมด แต่พี่เขาแนะนำบอกว่า เออ ถ้าอยากกินจริงให้ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ Choice of drink นะครับ ที่ lounge แต่เดี๋ยวยังไม่ดื่มอะครับ เราค่อยไปดื่มในเครื่อง ก็มานั่งจิบกาแฟก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่ ถ้าตื่นมาแล้วไม่ได้กินกาแฟก็คือจะพูดไม่รู้เรื่องเลย คาเฟอีนไปเลี้ยงแบบไม่พอก็จะงงมาก ตอนนี้นะครับที่ lounge ของการบินไทยก็คือไม่เสิร์ฟแชมเปญนะครับ จะเสิร์ฟเป็นโพเซโกนะครับ ก็ อ่า เห็นได้ชัดว่า cut cost นะครับ อ่า เขาเพิ่งเปลี่ยนเป็น เมนูกลางวันนะครับ นี่ก็มีข้าวผัดทำธัญพืช ข้าวสวย ผัดผักรวมมิตรนะฮะ แล้วก็มีผัดไทย แต่ไม่มีบาร์ที่แบบการทำอาหารสดอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่มี แต่ว่าเอชอบฝั่งนี้มากกว่า คือมันอาจจะ grand น้อยกว่า แต่มันมีความแบบมันเงียบดีอะ เออ ชอบ นี่ก็มีขนมขนมนะ คุกกงคุกกี้ กล้วยอบแห้ง เออ มีแซนด์วิช เราแอบเอาขึ้นเครื่องไว้ด้วยดีกว่า เผื่อหิวนะ เป็นคนชอบดูหนังตอนกลางคืนนะ ตอน อุ๊ย มีนี่ด้วย ติ่มซำ ชอบกินเหมือนกัน ไอติมเขาใช้ยี่ห้อนี้นะครับ เป็นเหมือนเจอรี่ ชอบมาก ยังพอมีเวลานะครับ เรานั่งทานข้าวเช้าก่อนนะครับ ปกติไม่ค่อยกินข้าวเช้าอยู่แล้ว แต่ว่า ถ้ากินก็คือกินโจ๊กนะ อะไรง่ายๆ ทานโจ๊กนะครับ กับกาแฟ แล้วเดี๋ยวอาจจะกินขนมจีบเนาะ หืม อร่อยอ่ะ โจ๊กการบินไทยรสชาติดีมากเลยอ่ะ เหมือน ร้านโจ๊กอร่อยๆข้างนอกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะทำ ช้อปปิ้ง vlog ให้ เอฟ ซี ดูด้วย แต่ว่าเสียดาย Spa Experience ไปนิดนึงที่ปกติอะการบินไทยสมัยก่อนที่นั่งเงี้ยมันจะมีได้นวดฟรีครึ่งชั่วโมงใช่ไหม ตอนนี้ก็คือไม่มีแล้ว เล็งซื้อไปแล้วเรียบร้อยกิจการอะไรประมาณนี้ Gate A ออกมาอย่างเงี้ยเดินออกมาปุ๊บลงเข้ามามันจะเป็นเรา main lounge นะครับก็คือเราที่ใหญ่ที่สุด มีสองฝั่งฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ฝั่งซ้ายจะเป็นเลาเก่านะครับ แต่ว่าเอ็ดว่าคนมันน้อยเอ็ดชอบฝั่งฝั่งเก่ามากกว่า ฝั่งใหม่ก็คือจะใหม่สวยงามกว่า มีการเออเขาเรียกว่าอะไรนะ มีบาร์ที่แบบทำ fresh cooking อะไรเงี้ย ซึ่งตอนที่เอ็ดเดินไปตอนแรกมันจะเป็นอาหาร breakfast มันอยู่คือ flight ของเอ็ดอะเป็น flight ไม่ดีด้วย มันเป็น flight แบบบ่ายหนึ่งอะไรเงี้ย ซึ่งมันอยู่ between แบบ breakfast and lunch เพราะฉะนั้น เออ มันก็เมนูก็จะงงๆนิดนึงหรือ
flight เย็น
flight ดึกอะไรเงี้ย อาหารมันจะ grand กว่านี้ เพราะว่า flight กลางวันก็ส่วนมากเป็น breakfast กับ brunch lunch อะไรเงี้ย มันก็จะอาหารก็จะเป็นแบบ simple เนาะ Prestige เราจะมีห้องอาบน้ำให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องจองล่วงหน้านะครับ อาบได้เลยถ้าจะอาบไอทางออกเลาส์เนี่ยนะครับ มันจะไปตรงที่ช้อปปิ้งพวก Hermes Chanel อะไรอย่างเงี้ยครับ ออกมาแล้วนะครับ overall lounge การบินไทยอ่ะโอเคนะ แต่เอ็ดว่าคือถ้าไปสู้กับพวก Middle East Airlines นี่เทียบไม่ติดเลย เพราะว่าแบบ offer ในเรื่องของอาหาร เรื่องของความ grand อะไรเงี้ยมันอลังการกว่าเยอะจริงๆ ราคาด้วยที่แบบว่า Middle East Airlines อย่างเงี้ย very competitive คือราคาดีอ่ะ ส่วนมากจะมีโปรโมชั่นเยอะมากอะไรเงี้ย ตั๋วการบินไทยส่วนมากก็คือราคาโหดนะ อย่างอันเนี้ยเอ็ดจ่ายมาแบบหลายหมื่นเออเกือบแสนนะ one way นะ ซึ่ง อืม เนาะก็ยากนิดนึงนะ ถ้าจะไปสู้กับ ของประเทศอื่นมีสุวรรณภูมินะครับ หลุยส์วิตตอง มีชาแนลหรือจะไปถาม Hermes ดีกว่าเผื่อมีอะไรเก๋ๆที่ Hermes นะคะ บินวันเกิดพอดีก็เผื่อจะได้อะไรเก๋ๆจาก Hermes เขียวใบเตยนี่น่ารักจังเลยอ่ะ nineteen นะครับ สีนี้ก็ดีอ่ะ เอฟ ซี ดูดิ คือจริงๆอยากได้ใบมินิอ่ะ พอดีเจอแต่ใบนี้แต่มันเล็กมากเลย เอฟ ซี แต่น่ารักดีนะดูดิ เป็นคอของเดือนธันวานะครับ ปีที่แล้ว ใส่มือถือได้ สีอันนี้สวยมาก Hermes ที่สนามบินจะมีอะไรเก๋ๆหรือเปล่า วันนี้วันเกิดฉันด้วย นี่ Hermes นะครับ มีกระเป๋ากระเป๋าคือไม่มี offer ไม่ได้เลยสักใบอย่างเงี้ย เอ็ดก็บอกเขาวันนี้วันเกิดนะคะอะไรเงี้ย ซึ่งเป็นวันเกิดจริงๆนะ โชว์บัตรประชาชนได้อะไรเงี้ย ก็เขาบอกมันขายไม่ได้อะไรเงี้ย แต่เขาไปเจอเอ่อ Kelly To Go ใบหนึ่งซึ่งราคาที่นี่แบบแสนแปดราคาสูงมาก ราคาที่นี่แบบสูงกว่าที่เยอรมันเยอะมากอะไรเงี้ย แล้วก็คือใบที่เขาโชว์อ่ะสวยมาก มันเป็นสีชัยนะครับ แล้วข้างในเป็นสี mauve Sylvester คือชอบมากเลย แต่ว่า offer ไม่ได้ไว้โชว์ ถ้าเขา offer ก็คิดว่าน่าจะเอานะ เพราะว่าราคามันสูงกว่าสูงกว่าที่เยอรมันเยอะเหมือนกัน แต่ว่ามันใช่ว่าจะหาได้ไง สีนี้สวยมากเลยอ่ะ ได้ cashback สามหมื่นด้วยนะ ใครเกิดในเดือนเดือนเกิด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สวยว่ะอีดอกไม่น่าลองเลย ดีต้องขึ้นเครื่องแล้วนะครับ ก็เลยไม่มีเวลา คือไปดู Celine มาราคาดีมากที่กรุงเทพนะครับ ไม่ต้องไปซื้อที่ต่างประเทศเลย เพราะว่าเอสไปดูทอมเป้นะครับ ราคาที่ช็อปไทยในสุวรรณภูมินะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันบาท ซึ่งที่เยอรมันจะถูกกว่านิดนึง ที่เยอรมันจะประมาณ หนึ่งแสนสี่พัน บาท แต่ว่าที่เนี่ยถ้าใครเกิดเดือนนี้มาได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เอ่อ credit voucher นะครับ ก็คือลดไปประมาณแบบ สองหมื่นแปดพัน อ่ะ ก็จะ เออ at the end ก็คือจะถูกกว่าที่ยุโรปหมื่นกว่าบาท Good value for money สำหรับคนที่เกิดเดือนนี้นะ เสียดายเหมือนกันนะ เพราะว่าไอ้ voucher เนี่ยถ้ามันอยู่ได้ปีนึงอ่ะเอจะซื้อนะ เพราะว่าเราก็ได้เหมือนได้เงินหมื่นกว่าบาทฟรีๆอ่ะ เพราะว่าซื้อของใช้ได้หลายร้านมากอะไรเงี้ย แต่พอดีเครื่องจะขึ้นแล้วด้วย แล้ว voucher มันใช้ได้แค่ สาม เดือนนะครับ ก็คือต้อง move on ตัดใจไปนะครับ เพราะว่าไม่อยากแบบตัดสินใจโดยกระทัน หัน
Business Class ก็คือเวลาบอร์ดเนี้ยก็คือได้บอร์ดก่อนนะครับ ไม่ต้องไปนั่งแบบเขาเรียกว่าอะไรวะรอเรียกอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นแถวเราก็จะมีความสะดวกสบายก็คือไม่ต้องไปนั่งตบตีกับใคร อันนี้คือข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับในการซื้อตั๋ว business นี่เขาก็จะมีบอกเลยว่าเนี่ยชั้น first ชั้น business ชั้น eco เข้าทางไหน อันนี้ก็จะเป็นอีกประตูหนึ่งเพราะมันจะเป็นโซนแถวหน้านะครับ ก่อนปีก สวัสดีครับ มี configuration ของ Thai Airways ที่นั่งไปแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ มันจะเป็น หนึ่งสองหนึ่ง อย่างนี้นะครับ เนี่ยลักษณะของที่นั่งของ business นะครับ เห็นไหมที่หนึ่งมันจะติดหน้าต่าง อีกที่หนึ่งมันจะไม่ติดหน้าต่าง หนึ่งสองหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้ สวัสดีครับ ขอน้ำมะขามที่หนึ่งครับ ใช่ครับ แล้วก็ขอแชมเปญด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ Take your time นะครับ ไม่ต้องรีบ <laughs> เนี่ยครับ เวลาเครื่องดื่มการบินไทย refreshing ก็คือน้ำมะขามเลมอนเนดนะครับ ที่มีชื่อเสียงของเขา นี่เขาจะเอาผ้าร้อนมาให้ด้วยครับ แล้วก็มีชามะขามนะครับ การบินไทยจะเสิร์ฟเป็นแชมเปญของ Laurent Perrier นะครับ ยี่ห้อนี้ก็ทานได้ครับ โอเค นี่นะครับ ในส่วนของที่นั่งที่ได้ประมาณนี้ มีจอมอนิเตอร์ส่วนตัว ที่นั่งของเอสนะครับ จะเป็นที่นั่งริมหน้าต่างนะครับ สิบสอง เค ก็คือของการบินไทยอ่ะ legroom เขาใหญ่กว่าที่อื่นอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Economy หรือว่า Business ก็โอเคสบายมีความเป็น Privacy เพราะว่าเอสชอบ Configuration ของ Thai Airways นะครับ มันจะเป็น หนึ่งสองหนึ่ง อย่างของพวกลุฟทันซ่าพวกที่ยุโรปเนี้ยมันจะเป็น สองสามสอง คือมันจะเบียดมาก อันนี้คือคือโอเคนะครับ คือเครื่องมันเก่าไปนิดนึง แต่ว่า service ดีมากเหมือนเดิม มีรีโมทนะครับ พนักงานไทยอ่ะน่ารักสุดละ อันนี้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เวลาเขามาเสิร์ฟอาหารเนี่ยเป็น tray นะครับ ก็คือเอาไว้ทานอาหารนะครับ อันนี้คือจอมอนิเตอร์ส่วนตัว
เอ่อความ comfortable นี่ comfortable มากนะ
ปรับเป็น flat bed นะครับ แล้วก็นวดได้ด้วย เห็นไหม
นางให้ผ้าห่มมานะครับ แล้วก็มีหมอน มีผ้าห่ม มีหมอนเล็กอีกอันหนึ่งด้วย เห็นไหมมีสามชิ้น จะมีที่แขวนแจ็คเก็ตอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ซี่ฟันปลาครับ มันจะมีที่หนึ่งก็คือติดหน้าต่างที่หนึ่งมันก็จะเยื้องออกไปอะไรเงี้ยครับ อย่างที่คนข้างหน้าเอ็ดเขาก็จะจะนั่งเป็นตรงนั่ง position ที่นั่งอยู่ตรงนี้ ที่นั่งของเอ็ดก็คือเป็น position อยู่ตรงนี้ก็คือจะติดหน้าต่างนะครับ มันก็จะเป็นติดหน้าต่างไม่เยอะเลย flight นี้ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ เอ็ดขออนุญาตไป enjoy champagne แล้วก็ enjoy flight ก่อนนะครับ เราจะรีวิวอาหารแล้วก็เอ่อ facility อื่นๆให้ดูด้วยว่าประมาณยังไงนะครับ ขอรีวิว Amenity Kit นะครับของการบินไทยแต่ก่อนรู้สึกว่าจะเป็นของแร Mandarina Duck แต่ตอนนี้ก็คือเป็นของคุณวอนไอดีไซเนอร์ก็ตัด cost เยอะมากเพราะดู Amenity Kit ดู cheap มากในความคิดของเรานะ จาก first impression ก็คือเป็นแบรนด์ที่เราไม่รู้จักอ่ะ อันเนี้ยแบรนด์อะไรก็ไม่รู้ ซึ่ง packaging ก็คือดูดิ ดูเองแล้วกันก็คือห่วยแตกโรยโค้ยมาก แล้วก็ลิปมันนะครับของการบินไทยซึ่งไม่ลงทุนเลยแกตัวถุงผ้าก็คือ ถ้าเทียบกับสายการบินอื่นคือเทียบไม่ติดเลยค่ะ คือมันห่วยแตกมากเอาจริงตัวมอยเจอไรเซอร์เนื้อดีเลยนะครับ ไม่เหนอะหนะ แล้วก็หอมแบบสบายๆ มีความเป็นสปาสปาห้องน้ำ
รีวิว
business class ของการบินไทยนะครับ ก็จะมีเอ่อเจลล้างมือแล้วก็มีอะไรอ่ะ อ๋อ hand cream
มีการควบคุมมอนิเตอร์นะครับ โดยรีโมทคอนโทรลนะครับ แล้วก็ option ของหนังเนี้ย เทียบกับสายการบินอื่นนะ ถือว่าน้อยมาก คือไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่
ระบบเสียงนะครับ หูฟังคือดีมากฟังชัดแจ๋วเลยนะครับ นะนอนราบนอนแบบร้อยแปดสิบองศาได้เลยเห็นไหมนี่ครับก็มีจินโทนิกมีไวน์ขาวไวน์แดงตามปกติ เออสจวตการบินไทยมาทักด้วยนะครับ บอกว่าเป็น เอฟ ซี เอ็ด อะไรเงี้ยชอบการรีวิวแบบไม่สนสี่สนแปดเอ็ดก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวจะรีวิวการบินไทยแบบไม่สนสี่สนแปดบ้างอะไรเงี้ยนางก็ขำเนาะครับมี nut mix นะครับมาเสิร์ฟแล้วก็มี amuse-bouche นะครับของว่าง อันนี้เป็นอาหารเรียกน้ำย่อยนะครับ เป็น starter ก็จะมากับนี่ครับ เป็นเป็ดย่างลมควันนะครับ แล้วก็กุ้ง แล้วก็ขนมปังเขาจะมีปาเกตมีขนมปังกระเทียมให้เราเลือกนะครับ เอ็ดก็ขนมปังกระเทียมชิ้นเดียวพออาหารว่างนะครับ ก็มีไวน์ขาวของฝรั่งเศสนะครับ ของเบอร์กันดี้ แล้วก็เป็ดย่างลมควันกับกุ้งนะครับ ขนมปังกระเทียม กุ้งสดดี ลองเป็ดย่างรมควันดู อืม เป็ดอร่อย อืม เป็ดอร่อยเลย นี่นะครับ main dish ของเอสเลือกจะเป็นฉู่ฉี่ปลาแซลมอนนะครับ แล้วก็มากับข้าวผัด แล้วก็มีไก่ทอดสไตล์เวียดนามนะครับ คือผักฉ่อยใช่ไหมแล้วก็แครอทประมาณนี้ enjoy นะฮะ
นี้แอร์เขาแบบมาแล้วเขาบอกว่าชิ้นนี้ไม่สวยเลยอ่ะไม่อยากเสิร์ฟให้เลยเพราะว่าเหมือนมีน้องสจวตเขาแบบว่าเป็น เอฟ ซี ไงแล้วเขาแบบว่าเออบอกว่าเอสจะมาถ่าย vlog อะไรอย่างเงี้ยให้วางแบบระวังระวังอะไรเงี้ยแต่คือแบบพนักงานน่ารักมากนะครับของการบินไทย always อืมอารมณ์เหมือนกินข้าวแกงอ่ะ เอฟ ซี แต่อร่อยนะเป็นข้าวแกงที่อร่อยชอบกินข้าวแกงอยู่แล้วด้วยส่วนตัวนี่ข้าวแกงริมทางกินไก่สไตล์เวียดนามกับข้าวผัดนะครับอืมไอไก่ก้อนเนี่ยอร่อยมากเลยอ่ะ main dish อร่อยมากชอบ
อันนี้เป็นชีสกับ port wine นะครับ port wine นะครับ เป็นไวน์หวานที่มาจากพอร์โตนะครับ ประเทศโปรตุเกสอืม
ของหวานจะเป็น Apple Blueberry Crumble นะครับ แล้วก็วานิลาไอศครีม น่ากินมาก อืม อร่อยดี
กาแฟ drip ของการบินไทยจะเป็นกาแฟของดอยตุงนะครับ อืมรสชาติอร่อยเลย กาแฟโอเคเลยนะครับ เอ็ดปกติเป็นคนดื่มกาแฟดำอยู่แล้ว รสชาติโอเคเลย
คุณเติ้ลมาปูที่นอนให้นะครับ โดยเอ็ดไม่ได้ request เลยน่ารักมากขอบคุณมากครับ บนเครื่องเอ็ดจะนอนไม่ค่อยหลับนะครับ พนักงานก็มาดูแลดีมากเลยมา offer ข้าวต้มซีฟู้ดนะครับ คือตอนเนี้ยท้องนี่คืออืดมาก แน่นมาก บวมมาก I need help
เอ็ดดี้มีอะไรจะสารภาพ เอ็ดดี้อือไม่ออก คือกลับเมืองไทยมาเป็นเดือนเนี่ย ตารางชีวิตฉันสรวนมากเลยอะเพราะว่าฉันนัดกินวันละสี่ห้ามื้อ
แต่ละมื้อก็ไม่ healthy กำลังกายก็ไม่ได้ออกวิ่งก็ไม่ได้วิ่ง
นอนก็ไม่เป็นเวลาเนี่ย ตื่นมาเป็นชั่วโมงแล้ว น้ำอาบแล้ว กาแฟก็ดื่มแล้ว นั่งห้องน้ำเป็นครึ่งชั่วโมงอะยังอึไม่ออกให้เลยอะ I need help
พออึออกลำไส้สะอาด หน้ามันก็จะสวยๆ ใสๆ ปังๆ ประมาณเนี้ยค่ะ เอฟ ซี
ขอขอบคุณเพื่อนสาวนะครับ ที่ส่งไฟเบอร์ Block Burn จาก Madamp Green มาให้ Eddy Voyage มันดื่มง่ายมาก เอฟ ซี ช่วงหนึ่งอะเอ็ดแบบดื่มน้ำ celery detox เนี้ย แล้วแบบรสชาติมันไม่ดีเลย แต่ตัวเนี้ยรสชาติเหมือนอารมณ์แบบสมูทตี้เหมือนอารมณ์น้ำกีวินปั่น น้ำแอปเปิลปั่นอะไรเงี้ยแล้วหนึ่งกล่องบรรจุห้าซอง ดื่มง่ายมากคือแค่ผสมน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็ shake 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 รสชาติดีมาก เจ้าของแบรนด์ Madamp Green เนี่ยครับ จริงๆเขาแค่คิดสูตรน้ำผักผลไม้เพื่อดื่มเพื่อสุขภาพในครอบครัว พัฒนามาเป็นมาดามพรีเชียสส่วนประกอบหลักๆของ Madamp Green นะครับ ก็จะมีตัวปังๆ มาจากธรรมชาตินะครับ ส้มแขก ถั่วขาว psyllium husk แอปเปิล celery กีวีช่วย block burn ทำให้หุ่นดี เอว เอ็กซ์ ดักจับไขมัน แล้วก็ขับถ่ายง่ายค่ะ เอฟ ซี ปังมาก เนี่ยลองกินมาหลายอาทิตย์แล้วเหมือนกัน พอตอนเช้าปวดเหมือนปวดท้องเข้าห้องน้ำอะก็ถ่ายออกมาอย่างง่ายดายคุณ
ดื่มดี
อร่อยด้วย ปลอดภัย เพราะมีอย.รับรอง <laughs> ผิวพรรณดี เพิ่มภูมิคุ้มกัน บำรุงร่างกาย เริ่มจากการขับถ่ายดี ลำไส้ดีนะคะ เอฟ ซี ซื้อก็ง่ายที่ Shopee Lazada Madam P healthy Madam P healthy com นะครับ ทางเว็บไซต์ หรือว่าทาง ไลน์ Shopping หรือทาง TikTok เดี๋ยวเอจะลงรายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ไปตามตาม Eddy Voyage สามหกห้า นะคะ confirm
นี้จะเป็นมื้อที่สองนะครับ ก่อนลงเครื่องนะครับ starter จะเป็นเอ่อทูน่านะครับ สลัดทูน่าแล้วก็มีเนื้อสไตล์อิตาเลียนนะครับ เนื่องจากเป็นเมนูเนื้อนะครับ เอ็ดก็สั่งกับไวน์แดงนะครับ แล้วก็มีน้ำส้ม แล้วก็มีขนมปังเทนทีฟคือคนไทยอ่ะมีความ มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ sense of hospitality สูงมากอ่ะคือแบบประทับใจ
ขอบคุณคุณโตโต้นะครับสจวตการบินไทยคือจัดจานมาให้สวยมากและอาหารจานนี้linguine จานนี้คือแบบอร่อยมากๆนะครับ ขอบคุณมากเลยว่า Presentation มันดี รสชาติดี ก็ยิ่งฟินไปอีกนะครับ
สปาเกตตี้ meatball นะครับ เสียงแหบมากเลย เพราะว่าเจ็บคอ <laughs> ออกแรดทุกวันเลยนะคะ อร่อย นี่ของหวานนะครับ เป็นพานาคอตต้านะครับ ก็คือ Italian dessert นะครับ กับ Edible Gold นะครับ แล้วก็ English Breakfast Tea อันนี้เอ็ดสั่ง วันนี้เจ็บคอก็เลยไม่ดื่มกาแฟนะครับ แต่ดื่มไวน์ป่ะ อร่อยกว่าบางร้านอาหารอิตาเลียนอีก รอกระเป๋ามาหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้ว baggage ที่ออกมา อะไรที่เป็น priority ก็คือไม่ได้ออกมาก่อนเลยอะไรเงี้ย ก็อันนี้น่าจะเป็นความผิดของสนามบินที่แฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับสายการบิน จะมาสรุปประสบการณ์นั่ง business class ของการบินไทย รักเงินกูเท่าฟ้า ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ก็คือข้อดีนะของ business class นะก็จะได้น้ำหนักเพิ่ม แต่น้ำหนักเนี่ยขึ้นอยู่กับ condition ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวนี้สายการบินหลาย ๆ สายนะ คือเชียร์มาก sale แต่ seat แต่ว่าบางทีไม่ให้น้ำหนักก็มีนะ ต้องเช็ค condition ดีๆ airline business เป็น business ที่ tricky มากนะ เราต้องดูดีๆ สอง ประสบการณ์การเช็คอินที่แบบว่า คือมันจะมีโซนที่เป็นเช็คอิน business กับเช็คอิน first class เนาะก็คนจะน้อยแล้วก็ comfortable มากแต่เอ็ดไม่ได้ประสบการณ์นี้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากพนักงานคนหนึ่งและกันของการบินไทยที่ส่งเรา ซึ่งตอนนั้นเราสัมภาระเยอะแยะมากมายรุงรังมากไปเช็คอินที่ economy ตรงนี้แอบโกรธนิดนึงนะว่าแบบอีดอก ควรจะถามนิดนึงว่าลูกค้าบินคลาสไหนคะบินเอ่อ eco บิน business หรืออะไร ไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีก็ send ไปเลย ส่วนมากคนที่ทำ hospitality ของประเทศไทยอ่ะไม่ได้รับการศึกษาในด้านการ hospitality มาโดยเฉพาะอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่แบบ what to do what not to do อ่ะไม่ได้เรียนพวกด้านนี้มาไงเขาก็จะแบบงงๆนิดนึงอ่ะซึ่งเราเรียนเราเรียน hospitality มาเราจะเราจะสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่าแบบแม้กระทั่งโรงแรมแบบ ultra luxury ในเมืองไทยก็ยังมีความงงๆ อันเนี้ยคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเป็นเป็นปัญหาระดับระดับใหญ่อะเออต้องต้องแก้จากระบบการศึกษาเลยอะจริง ๆ เรื่องของ fast track นี่ก็สะดวกสบายมาก แต่อย่างที่เล่าไปนะครับว่าป้ายคือติดมั่วมากแล้วก็เออ ก็เราก็เดินส่งไปตรง economy เหมือนเดิม ก็ไม่เข้าใจว่าแบบเออหน้าตาฉันอาจจะแต่งหน้าน้อยหรือแต่งตัวน้อยหรือเปล่า อาจจะดูแบบไม่มีปัญญานั่งหรือเปล่าเลยโดน send ไป economy อีกแล้วนะคะอยากจะร้องไห้การใช้เลาส์นะครับก็คือไม่ต้องไปหาซื้อของกินเลยอะไรเงี้ยแม่ก็แพ็คของซื้อกับข้าวซื้อขนมขนมที่เอชอบมาให้เอเต็มเลยแล้วบอกว่าแม่ไม่ต้องซื้ออะไรเลย เพราะว่าที่เรามีอาหารเยอะอยู่แล้วเราบิน business class หลายครั้งเรารู้นะว่ามันเออมันมี offer ให้เรื่องพวกนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับคนที่แบบว่าต้องทานข้าวเช้าของวันข้าวเย็นอะไรเงี้ยแต่ก่อนก็คือมี Royal Spa ด้วย ซึ่งให้นวดครึ่งชั่วโมงเอ็ดว่าเป็นอะไรที่เก๋นะแข่งขันกับ airline อื่น แต่ว่าตอนนี้ก็คือเจ๊งไปแล้วนะครับ เรียบร้อยก็เสียดายนะ เพราะเป็นอะไรที่แบบมันเก๋อะเออแล้วก็เรื่องของอาหารการบริการแล้วก็ความสะดวกสบาย top notch จริง ๆ คืออันเนี้ยไม่มีอะไรที่ complain โดยต้อง compliment ด้วยซ้ำต้องชมด้วยซ้ำว่าพนักงาน คือ pay attention to detail มากคุณอ่าคุณเติ้ลที่เป็นแอร์ที่ดูแลเอ็ดอะคือน่ารักมากมาถามตลอดว่าเป็นยังไงบ้างคะอยากได้อะไรไหม แล้วก็แอร์ทุกคนคือพี่แอร์ทุกคนคือน่ารักมากดูแลดีมากอันนี้เอ็ดต้องชมจริงๆว่าพนักงานการบินไทยนี่ก็คือไม่เคยผิดหวังเลย แม้ก็แม้จะนั่ง economy ก็คือโอเคนะสำหรับเรานะอะไรผู้ยงผู้ใหญ่เลยนะที่ไม่สามารถสนทนาภาษาอังกฤษได้อะไรอย่างเงี้ยบินการบินไทยมันก็ดีตรงที่แบบเออพนักงานพูดภาษาไทยเนาะแล้วก็ในในเรื่องของ destination ด้วยว่าส่วนมากบินการบินไทยก็คือจะบินตรงอย่างมาแฟรงก์เฟิร์ตเงี้ยก็คือไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องนะสิบสองชั่วโมงตรงก็คือเออมันก็เป็นข้อดีนะครับ ส่วนข้อเสีย เทียบกับสายการบินอื่นนะ อย่างแรกเลยคือเราดูว่าหลาย ๆ อย่างอ่ะมันมีการ cut cost ไปเยอะนะ ในเรื่องของ lounge อย่างเงี้ยปกติ แต่ก่อนก็คือเสิร์ฟแชมเปญตอนนี้ก็ลดคลาสลงมาเป็น Prosecco ซึ่งคนที่ดื่มไวน์แบบจริงจังอ่ะเขา take serious ซึ่งเอ็ดก็คิดว่ามันมันค่อนข้างจะซีเรียส Prosecco กับแชมเปญมันก็มันก็คนละเลเวลเนาะเออ chauffeur service หลาย ๆ สายการบินของ Middle East Airlines อย่างเงี้ยเขาจะ offer chauffeur limousine service business class ของสายการบิน Middle East อย่างพวกแบบ Emirates พวก Etihad อะไรเงี้ยสามารถโทรเรียก chauffeur service ของ airline เงี้ยมารับซึ่งเป็นรถแบบไฮโซมาก รถดีมากเราเคยบินคือแบบเราประทับใจอะไรเงี้ยซึ่งการบินไทยไม่มีตรงนี้ เราก็รีวิวจริง ๆ นะเออแล้วก็ข้อต่อไปก็คือเรื่อง amenity kit ถ้าไปเที่ยวสายการบินอื่นก็คือพังพินาศดูมันดู cheap อ่ะเออมันดูไม่ไม่สมฐานะ business class อะไรเงี้ยต้องมารีวิวจริง ๆ นะ แล้วก็เรื่องของที่นั่งที่นั่งเอสสะดวกสบายนะ แต่เอสว่ามันเก่าไปแล้วก็พอดีเจ็บคอไงแล้วเอสทำยาอมอ่ะตกเข้าไปใต้ seat คือใต้ seat จะสกปรกมากจริงๆคือข้อสุดท้ายเป็นข้อที่สำคัญที่สุด เรื่องราคาการบินไทยราคาแพงมาก ถามเอ็ดว่า good value for money ไหมไม่ แต่ว่า from time to time จ่ายได้ไหม คงจ่าย แต่ว่าถ้าให้บินแล้วจ่ายตลอดคงไม่ เพราะว่าราคามัน overprice ถ้าเทียบกับสายการบินอื่นนะ สายการบินอื่นมันจะมีoffer มาแบบดีๆ ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ย ก็คือการบินไทย จริง ๆ แล้วเวลาเราจ่ายแพงอย่างเงี้ย expectation เราก็จะสูงไปไปขึ้นไปด้วยเข้าใจป่ะ แต่จริงๆ เอสประทับใจไหมเอสประทับใจในเรื่องของ service ที่สุดละ แต่เรื่องอื่นก็เฉยๆเออสรุปการรีวิวแบบจริงใจ โดยมิสนรีสนแตดของช่อง Eddy Voyage สามหกห้า นะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปสปอนเซอร์นะครับ ก็เพื่อนๆก็ใช้ your own consideration ในการตัดสินใจนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สปอนเซอร์เข้ามาได้นะคะ
รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย